I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวจากธอส.นะครับ ก็คือธอส.ประกาศยกดอกเบี้ย 4 เดือนให้ลูกค้าที่เข้ามาตรการที่ 5 พร้อมเพิ่มมาตรการที่ 6 ลดดอกเบี้ยให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเหลือ 1% ต่อปีนะครับ ข่าวจากธอส.เลยนะครับ อันนี้คืออินโฟกราฟิกของเขานะครับ ที่เขาโปรยไว้ เขาเริ่มวันนี้นะครับนี่วันที่ 13 ถึง 30 เมษายนนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อวันที่ 10 เมษายนนะครับ ธนาคารได้ประกาศมาตรการ ที่ 5 นะครับเขาเรียกว่ามาตรการที่ 5 ของธนาคารนะครับ พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ เป็นเวลา 4 เดือนไปแล้วนะครับ นั่นก็คือใช้ไปตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางผู้ใหญ่เห็นชอบ ให้ธอส.ยกระดับความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ ให้แก่ลูกค้าของธนาคาร ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ในมาตรการที่ 5 จากเดิมนะ อันนี้คือจากเดิมฟังจากเดิมก่อนนะกำหนดให้ ลูกค้านะครับ ในมาตรการที่ 5 นะครับ จากเดิมกำหนดให้ลูกค้า ได้รับการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา 4 เดือนนะครับ ก็คือ 4 เดือนเนี่ยไม่ต้องจ่าย เงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ หลังจาก 4 เดือนผ่านไป จะให้เราทยอยนะครับชำระดอกเบี้ยนะครับ ที่พักไว้ 4 เดือนนะครับ ไม่ได้พูดถึงเงินต้นนะพูดแค่ถึงดอกเบี้ยนะ ก็คือ จ่ายดอกเบี้ย ให้ครบ 24 เดือนนะครับ พอ 4 เดือนไม่ต้องจ่ายใช่ป่ะเดือนที่ 5 นั่นแหละเราก็เริ่มทยอยจ่ายดอกเบี้ยเขาให้ครบภายในเวลา 24 เดือน 2 ปีนั่นเองนะครับ อันนี้อันเก่านะ เปลี่ยนมาเป็นนะครับ เมื่อครบ 4 เดือนที่พักชำระ กำหนดนะครับ ก็คือ 4 เดือนเนี้ยสมมุติเขาให้ 4 เดือนใช่ป่ะจุ๊บจบโควิดแล้ว ลูกค้านะครับไม่ต้องชำระดอกเบี้ยทั้ง 4 เดือนที่พักชำระไว้ โดยให้ชำระเงินงวดตามเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยเดิม ก่อนเข้ามาตรการนะครับและธนาคารจะยกดอกเบี้ยที่พักชำระไว้ทั้ง 4 เดือนให้ลูกค้าเมื่อสิ้นสุดระยะเวลากู้ตามสัญญา นั่นก็หมายความว่าไม่ต้องจ่ายใช่ไหมครับก็คือ เขาพูดแค่เรื่องดอกเบี้ยนะครับ ที่ผมเข้าใจประมาณนี้นะเพื่อนๆช่วยกันแปลดิ น่าจะไม่ต้องจ่ายนะเหมือนจะยกให้นะ แล้วก็มีของทางการแพทย์นะครับนี่ พักชำระเงินต้นระยะเวลา 4 เดือนพร้อมลดดอกเบี้ยเหลือ 1% ต่อปีนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับครอบคลุมลูกค้าปัจจุบันของธนาคารที่ประกอบอาชีพแพทย์พยาบาลเทคนิคการแพทย์รังสีวิทยาเภสัชกรนะครับและเมื่อผ่อนชำระครบตามเงื่อนไขสามารถกลับไปใช้ดอกเบี้ยตามเงื่อนไขสัญญาเดิมนะครับ ส่วนเดี๋ยวกลับมาอันเดิมก่อนนะอันเดิมเขามี ข้อกำหนดอยู่นะ ที่ต้องเข้าเกณฑ์น่ะ นี่สำหรับกลุ่มลูกค้าทุกวัตถุประสงค์การกู้ที่มีวงเงินกู้ทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน3ล้านบาทและมีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน 35,000 นะ ครอบคลุมลูกค้า 1.1 ล้านบัญชีนะครับทั้งสถานะบัญชีปกติและดอกเบี้ยผิดนัด นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ถ้า มีคำถามนะครับนี่เข้าไปที่ของ นี่เลยนะครับติดต่อธอส.โดยตรงเลยนะครับแต่ผมเข้าใจว่าเขายกดอกเบี้ยให้เนาะ4 เดือนน่ะ ใช่สิ เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงฮะ เนี่ยยกดอกเบี้ยเนี่ยใช่ดิ แต่เงินต้นยังอยู่นะเขาไม่ได้พูดถึงเงินต้นน่ะเนี่ยยกดอกเบี้ยที่พักชำระไว้4 เดือน ใช่ไหม เนี่ยอาจจะมีตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่ลูกค้านี่ไม่เกิน 35,000 รายได้ต่อเดือนแล้วก็ ไม่เกิน3ล้านบาทนะครับวงเงินกู้นะครับ ตามนี้นะฮะ สรุป ก็ช่วยเหลือกันพอสมควรเนาะยกดอกเบี้ย4 เดือนอะประมาณนี้นะครับลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าผมเข้าใจถูกต้องไหมนะครับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ